รายการ Greenfarm Variety ช่วง Farm Guide
ร่วมสนับสนุนโดย Solo S O L O Solo ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงเวลาของฟาร์มไกด์ซึ่งทุกๆรอบของฟาร์มไกด์ดิฉันก็จะเก็บสาระจากฟาร์มที่เข้าไปสัมผัสก็ดีหรือว่าสาระที่เกี่ยวข้องก็ดีมาขยายความให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจในแง่มุมทางวิชาการเพิ่มมากขึ้นนะคะถือโอกาสชวนคุณวสันต์นะคะศรีทองหนูซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมของทางบริษัทไฮโดรไทยมาขยายความเพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณวสันต์คะในช่วงที่พี่ได้สัมภาษณ์คุณตุ๊กที่เขาเป็นมืออาชีพปลูกผักกาดขาวปลี
ครับ
ขึ้นช่ายผักชีแล้วก็ผักหลายๆอย่างในพื้นที่ของท่าม่วงเนี่ย แกได้ถ่ายทอดและเปิดเผยถึงเขาเรียกว่าวิธีเลือกใช้สูตรปุ๋ยพี่ถามถ้ากรณีผักกาดขาวปลีเขาใช้ถึงสามสูตรคือเขามีสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
ครับ ครับ
มียี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็มีสิบหก สิบหก สิบหก
ครับ
ซึ่งเป็นไข่มุกบลูเขาใช้สามครั้งในรอบการผลิตผักกาดขาวปลีของเขา
ครับ
แต่พอถามถึงผักชีเขาบอกว่าผักชีเขาใช้แค่สองสูตร
ครับ
เขาตัดยูเรียหรือว่าสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ออกไปทำไมมืออาชีพไม่นิยมที่จะเอามาใส่ผักกินใบอย่างผักชีหรือว่าขึ้นช่ายค่ะ
ครับ คือตัวไนโตรเจนเนี่ยครับพี่หน่อย
ค่ะ
มัน มันจะมีภาวะหนึ่งสำหรับพืชบางชนิดเนี่ยก็เรียกว่าภาวะ ไนโตรเจนเกิน
อ๋อ
ครับพอไนโตรเจนเกินเนี่ยพืชชนิดนี้บางทีเขาเรียกว่าเฝือใบพอเฝือใบมันจะอ่อนแอต่อต่อเชื้อรานะครับมีอาการอ่อนแอ
อ๋อ อ๋อใบเยอะเกินไป
ครับ
อวบน้ำเยอะ
ใช่
เชื้อโรคเข้าง่ายอารมณ์นั้นอ๋อ
ถูกต้องครับอ่าฮะมันอ่อนแอจริงๆถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาปรับอัตราน้อยลงหน่อยนะก็ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ใช่
อ่า เออ อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะมืออาชีพเขารู้
ครับ
แต่มือใหม่อาจไม่รู้
อาจจะไม่รู้อ่าอาจจะพลาดได้ครับ
<laughs> นะคะนั่นคือการเลือกใช้ปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์
ครับ
ในกรณีของการปลูกพืชผักสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ที่เป็นตัวหน้าสูงไนโตรเจนสูงขนาดนี้ที่เราเรียกกันง่ายๆว่ายูเรียเนี่ย
ยูเรียครับ
พี่ไปคุยกับพวกชาวนาหรือชาวไร่อ้อย หรือว่าหลายพืชเลยเขาก็นิยมใช้กันนะ
ครับตัวนี้ใช้ใช้ได้ได้ผลดีในพืชกลุ่มนั้นนะครับ
ปริ อ๋อ
ข้าว
อืม
เอ่ออ้อยข้าวโพด
ค่ะ ค่ะค่ะ
พวก พวกนี้ใช้ได้ปกติครับ
เออในระยะเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโต
ใช่ครับซึ่ง
เกษตรกรชอบเลือกใช้มากเลย
ใช่ซึ่งเอ่อพืชกลุ่มนี้ต้องใช้ต้องการไนโตรเจนสูงแต่ว่ามันก็มีอาการเฝือใบได้ด้วยนะครับถ้าถ้าเกินใช้เกินจริงๆนะครับ
เออ เหรอคะ อ๋ออ๋ออันนี้มันก็ต้องไปขึ้นอยู่กับเรื่องของอัตรา
ครับ อัตราใช่
อัตราที่ใส่แล้ว
ถูกต้องครับ
คุณจะลดเอ่ออัตราใช้ให้ให้มันสมดุลกับพืชของคุณได้ยังไง
ครับ
นั่นคือข้อควรระวังในเรื่องของการเลือกยูเรียไปใช้
ใช่ใช่ครับ
นะคะ มืออาชีพที่ปลูกผักที่มาคุยเนี่ยเขาบอกพี่ว่าเขามั่นใจและเลือกใช้แต่ไข่มุกบลู
ครับ
ไม่ว่าจะยี่สิบห้าเจ็ จ็ด เจ็ด หรือ สิบหก สิบหก สิบหก
ครับ
อยากให้คุณวสันต์ช่วยอธิบายนิดนึงว่าคุณสมบัติในเม็ดปุ๋ยไข่มุกบลูเนี่ยทำไมมันถึงเหมาะกับการผลิตผัก
อ๋อครับครับ ครับ นอกจากตัวไข่มุกบลูจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและจุลธาตุครบแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณสมบัติตัวหนึ่งที่เขาเด่นในผัก คุณสมบัติละลายง่ายแล้วก็ปลดปล่อยไว
อืม
ละลายง่ายนี่ขยายความตรงที่ว่าในผักกินใบเนี่ยเราสามารถหว่านทับใบไปได้เลยแต่ว่าต้องรดน้ำตามนะครับทีนี้ตัวเม็ดปุ๋ยเนี่ยเขาสามารถดูดความชื้นรอบๆเม็ดปุ๋ยมาละลายตัวเองได้ไวมาก
อืม อืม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  ใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าใช้ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติแบบอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่บลูเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
น่าจะไหม้ใบได้เพราะว่ามันละลายช้า
อ๋อ อ๋ออืมอืมอืม
ครับเมื่อไหร่เม็ดปุ๋ยเกาะอยู่ที่ใบได้ยิ่งนานเนี่ยโอกาสจะไหม้ใบจะจะสูง
อืม อื
แต่ในไข่มุกบลูเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลย
มอืม อืมอืมอืม
ครับหว่านปั๊บรดน้ำตามเนี่ย
อืม
แทบไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเหลือเลยครับคุณสมบัติอีกประการหนึ่งของไข่มุกบลูครับพี่ก็คือเขาปลดปล่อยได้ไวคือหมายถึงว่าเมื่อเขาละลายแล้วเนี่ยก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารได้ทันทีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะเหมาะสำหรับพืชผัก
อืม
และก็พืชอายุสั้นอื่นๆนะครับปุ๋ยบางชนิดเนี่ยบางทีการปลดปล่อยจะช้าถ้าช้าเนี่ยพืชก็เอาไปใช้ไม่ทัน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ครับเกษตรกรก็จะก็เรียกว่าเสียประโยชน์
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่ควรจะได้เพราะพืชมันอายุสั้น
อืม ใช่ๆต้องเก็บอืมๆๆ
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บเกี่ยว ครับแต่ว่า ธาตุอาหารปุ๋ยที่ที่ใส่ให้ในดินเนี่ยยังไม่หมดเลยพืชยังกินไม่หมด
อืม ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณวสันต์ศรีทองหนูมาขยายความเกร็ดสาระว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัติของปุ๋ยและสูตรปุ๋ยบางสูตรที่มีความจำเป็นกับพืชแต่ละชนิดโดยเฉพาะพืชผักค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Green Farm Variety ได้เป็นประจำนะคะในทุกๆวันเสาร์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกับวาไรตี้เกษตรบนพื้นฐานความหลากหลายของอาชีพการเกษตรเราจะนำสาระจากประสบการณ์จริงมาเติมเต็มให้หลายๆคนที่สนใจในเรื่องราวเหล่านี้ได้เต็มอิ่มกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้สำหรับในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะรายการก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วคงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ